กูบุกให้เดี๋ยวกูบุกเองเลยเนี่ย
รับทราบครับจ่าเฮ้ยมีคนเข้ามีคนเข้า
พร้อมนะครับทุกคนเด็กดีเด็กดี
กดชิปไว้กดชิปกดชิป
เดินไม่เบน
โอ้สวยหัวหน้า
ตาย
เฮ้ยไอ้ไม่มึงไม่ใช่นี่หว่าไอ้ฟันเป็นหัวหน้าไอ้เหี้ย ไป go
เออ
ด้านบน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 ระวังหัวหน้าระวัง
ต้มตาย
ใช่
สไปไปเลยหัวหน้ามึงแทนดิ
อ้าวกูเตะกูเตะ
รอยยี่อะไรล่ะ
กูโดน
กูเตะ เฮ้ย เฮ้ย
Bir düşman kaldı.
เฮ้ย เฮ้ย
กูโหดไงสามหัว
กูสี่หัว แล้วกูก็ตายไปแล้วกูเล่น ทีหลังกูไม่เล่นแล้ว
ขอ กูขอกูขอตัวนี้กูขอ ตัวนี้กูขอได้โอ้ใครวะ ใครแม่งรัดกู แม่งจะสวยแล้ว
ฉายาออฟสไนเปอร์อีลิทอิชุกโมอิกเรอร์อิคอมรัชโช ฉายา <laughs> จ๋าจ๋าจ๋าไม่หาย
จะเป็นไรเนี่ยจ่าจ่าจ่าเป็นไรครับ
ตะโกน ตะโกนใส่ไม้จนไม่ดับอะ
โหโห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไอเพชรแม่งเอาเอาเพลงมาแล้วก็ไม่เอาไม่เอาออกด้วยไอ้เหี้ย
กดกดกดเอาออกดิ
เอ้ยไม่ไม่ต้อง ต้องหรอกเก็บไว้เก็บไว้
กลัวอะไรสัตว์
เฮ้ยยิงอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
วันนี้ยิงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมีแค่นี้
เข้าเลยนะ จ่ามึงยิงอะไรเนี่ย
กูยิงลงมึงโง่
โทษครับโทษครับ
ก็ไม่ได้ชงไม่เกี่ยวไม่ได้ Someone get it เชยเข้าไม่ได้ด้วย โอ๊ยเอ้ามึงไม่เห็นเหรอวะใครเล่นโอเมนวะเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยแม่งอยู่ด้านล่างแม่งไม่เห็นเลย
ตัว
ยิงดิ
เอ้ยจ่า
บุกเลยจ้าบุกเลยจ้าบุกเลยจ้าบุกเลยมาสอนแล้วไอ้เหี้ยบุกเลย
Bir düşman kaldı.
เออบุก
จ่าจ่าเก็บออฟด้วยเอาเหี้ย
ไอ้ heaven heaven heaven
ออฟออฟ
นายเวน window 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 นายเวนนาย
ออฟออฟ
window window
ไอ้เหี้ยไม่ได้โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยว่าไม่ใช่แล้วน่ะ
เอ้ยเอ้ยเอาเอาระเบิดเอาระเบิด
ไปไปไปบีมั่งไปบี
บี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 
ไปบีมั่งนะไปบีมั่งอะ
นี่นี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวบีฮับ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนติดใครเนี่ยอ๋อ บีฮับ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  เฮ้ย
ไปไป
ยิงทำบึ๊ยิงทำไม
Çanta
โอ้ชื่อกูกดผิดแกโอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ปาระเบิดเข้าไปแล้วไฟขึ้นตัวโฮชัม
ไปเลยน้ำ
ปลาแบบโดนโลดซ้ำ
ไปไปไป
เอาโดนอีกดูดิให้โดนเช็คให้โดนเช็ค
Çanta yolda.
โอเคมันวางบาเรียไว้ มันวางมันวาง
เหมือนด้านหลังมี
โอเคแก๊สหมดแล้ว
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไปไป
มีบ้านด้านหลังอะ
เหมือนจะมีนะ ไม่มีไม่มีไปเลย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 
Dolduruyorum.
เดี๋ยวดูเนี้ย
Buraya bakıyorum.
ไอ้เขาฝ่ายฝ่ายตั้งรับทำเหมือนเดิมนะ
ด้านบน อ่าฮะ
มึงมึงกูกูจะขึ้นเออเออกูจะขึ้นตรงนี้แล้วให้มึงวางกำแพง
เปลี่ยนอย่างนี้นะ
แต่กูไม่เล่นเจ็ตอะน่าจะทำยากเดี๋ยว ลองทำก่อนถ้าทำได้เดี๋ยวกูขึ้น
ด้านบนวินโดว์ตัวนี้
กูเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้
ระวังด้านล่างด้วย
หนึ่งตัวนะ
Çok net.
เจาะไม่ไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยสองตัว
Bir düşman kaldı.
เย้จ่าจ่ามาว่ะจ่า
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
İyileştiriyorum.
ไปเลยบุกเลยบุกเลยจะกูเฮียอะไรล่ะบุกเลยบุกเลยบุกเลย
ตาลิบันตาลิบันตาลิบัน
บุกเข้าไปบุกเข้าไปบุกเข้าไปตาลิบันตาลิบัน มันครับผมตาลิบันสวย
ไปไปตาลิบันตาลิบันตาลิบัน
อุ้ยเฮียตกใจ เกือบละ
Ee, bir şey mi dedin?
ไป
<laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
รู้จักกูป่ะไอ้สัตว์
โอ้โห
แรงแรงแรงจ้าจ้าแรงไว้แล้ว
อ๋อแรกเลย
ไปให้ใจ
กูรักแม่งปืนหนึ่งโง่
โอ้ยหนักมากปืนเฮ้ยออฟกูซื้อหรือยังวะโอเคกูขาดไปอีก
Sheriff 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 เฮีย Sheriff Sheriff
อ้าวจ่าสอนแล้วเหรอ
จะดีเหรอ พอเถอะ
Silah var.
รอให้กูตายก่อนแล้วค่อยเอา Sheriff ไอ้สัตว์
กันหน้าตา
กูไม่ Sheriff แล้วไอ้เหี้ย
Bomba dostum yolda.
ไปไปให้โดนเช็ค โอมบุกเลยเข้าเลยโอม
ใครวะปะ
กู
ระวังระวังตรงนี้มีตรงนี้
ซัน
ไม่ตายเหี้ย
Düşman görüldü. Ayakta kalan son oyuncu.
โอ้ยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
ไอ้เหี้ยเหลือกูคนเดียว
ชุบกูหน่อยชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
Görevin daha bitmedi.
ตาย
โอ้
Ayakta kalan son oyuncu.
แตก
หลังเข้า
เอ็ดแล้วจังหวะนี้ไม่ต้องเอ็ดแล้ว โอ้ยเหี้ย
จังหวะนี้ต้องเอ
ใส่
เอ็ดแดก
แล้ว
เอ็ดแล้ว
ไม่ไรสัตว์
จังหวะนี้ต้องเอแล้ว
จังหวะนี้ไม่ต้องเอ็ดแล้ว
เอ็ดแดกไม่ไรสัตว์
เหี้ยเอ้ย
กูไม่เล่น Sheriff
แม่งแม่
มา
แล้ว
งมาสองตัวเลย
Sheriff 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 มา Sheriff
Sheriff นะ Sheriff Sheriff นะ เออต้องอย่างนี้
Sheriff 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 เออ Sheriff เออ
เอ้
มึงมี skill ชุบอยู่ป่ะไอ้ครับ
ไม่มีแล้วใช้กับไอโอมแล้ว
เนี่ยเขาจะเตรียมพร้อมไว้เว้ยสมมติเรายิงไม่โดนใช่ไหมนี่เดี๋ยวเจอกู เดี๋ยวเจอกู
ไหนวะ ไหนวะ Legendary Barrier
Dolduruyorum.
ไปไป ไปไป
Go go go
ปาระเบิดไปแล้ว โดนเข้าไป Rainbow Six Rainbow Six
ไปเลยไปเลยส่งโดนส่งโดนส่งโดนไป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 
Rainbow Six Rainbow Six Rainbow Six เดี๋ยวมึงดูกูเลย
บุกบุกบุก
ไปไปไป
Hazır mıyız?
ไป
Çanta yolda.
ไป
ปิด window ปิด
Çanta yolda.
window ปิด window
ตูม
ไปไปแพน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 
Spike yerinde.
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เวรไอ้ก็ตกใจ
เฮ้ยด้านบนเดี๋ยวกูดูให้
เอา
เอ้ย
เอาโอ้ไม่น่าเล็งเลย
แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอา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 
เฮ้ยเอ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 ้ย
เฮ้ย
เกือบเอ็ดแล้วเนี่ย สวยว่ะตะกี้เนี่ย
เออ
Taraf değiştirmeden önce son tur.
เอาระเบิด
สลับแล้วไอ้เหี้ย
เออ
ออฟนะเล่นออฟนะขอเล่น ออฟ
Var mı bana alan?
เฮ้ยเราเราก็อยากเล่นออฟอ่ะ
Var mı bana alan? Sağ ol.
เอ้ยใครซื้อกูวะแทงแทง
มามาออฟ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 
น้อยใจ
เล่นออฟสามคนเลยสัตว์เอ้ยสี่คนเลยเหรอเฮ้ย
โจ
เหี้ย
จู
ออฟสี่คนเลยอะ
โจตาใจอ่ะไปดิไปไปแล้ว
ไปไปดูใช่ครับ ผมเข้าไปเลย
โดนโดนน้ำ Rainbow Six Rainbow Six
ไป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 โอมเข้าไปเลย
เอาเข้าสิเข้าสิ
เจ้าเฮ้ยมีตัว
Çanta yolda. Çanta yolda.
ก่อน
ด้านหลัง
กูยิงกล้องกูยิงกล้อง
เชี่ย
İyileştiriyorum.
เข้าไปเลยก็ได้เดี๋ยวเช็คนี้
โอ้กูโดนสแกนตัวอีกแล้ว
ด้านบน
Düşman görüldü.
ไป
Spike taşıyıcısı.
ด้านหลังด้านหลังด้านหลังด้าน หลัง
Bir düşman kaldı.
ตรงไหนอะเพื่อน
Ayakta kalan son oyuncu.
เอาดิเอาดิโชว์โอ้ย
ปัง ปัง
เอาดิเอาหน่อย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 ดิ
ปัง
โชว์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 
ปืนลูกโม่ไปดิโง่
Tek tabanca.
ไอ้เหี้ย
กูบอกว่าลูกโม่ควาย
ดูออฟดิดูออฟดิ ออฟบางดูออฟบาง
Taraf değiştiriliyor.
เฮ้ยเพื่อนมันนี่หน่อย
ไม่เคยฟังกูไอ้พวกหน้าหี
เพื่อนเพื่อน
ไอ้สัส
มานี่หน่อย
กูว่าใช้ปืนพกปืนพกไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมานี่มานี่ครับครับเอ๊ะช่วยช่วยวางบาเรียให้หน่อยตรงนี้กูจะขึ้นไป
Orada. Çanta yolda.
อะไรตรงไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ฮะ
ไปอยู่นู่นเลยเหรอ
หรอ โอเค
อันนั้นเดินไปครับ
สูตรนี้ใช้ได้ผลหลายๆ stream ด้วยสูตรนี้อ่ะ
ไหนสุดแล้วครับ
เออบาเรียบาเรีย
เฟี้ยว
ขึ้นไปขึ้นไป ชูเออ
วางเลยใช่ปะ
เย็ด ฮ่าฮ่า เอาไว้แข่งฉากสูตรนี้เอาไว้แข่งเราลองแล้ว เฮ้ย
มันอยู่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 
อยู่
อยู่อยู่ไหนอะ
มันอยู่
อยู่อะอยู่อยู่ไหนอะ
ที่กูอยู่ตรงนี้กูอยู่อะ
โอเค
ไปเลยก็ได้ไปไปไป
มาหาหน่อย
กำลังไปจ้าเริ่ม
เดี๋ยวเราเราไม่เข้ามาเข้ามัน
ครอบระวังนะ
เดี๋ยวเราเรา
Bomba dostum yolda.
โอมระวังนะ ไป
เอ๊ะ
Spike yerleştirildi.
โอ้ไม้ฮิวก่อน
Senin için.
โอเคเฮ้ยไอ้เชี่ยกูโดนเจอตัว
ระวังระวังระวัง
Dolduruyorum.
เฮ้ย
อะไรให้กระโดดต่อยกูไป
เข้าเลย เข้าเลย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 
เขาเลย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 
จะยัง
ตายไหม
กระโดดกูต่อยไหม
ไอ้
โอ้ยเอ้า
Ayakta kalan son oyuncu.
โอ้
เอ้ยสัตว์ ยิงเออ
จ้ากูระเบิดกูระเบิดกูระเบิดจ้า
เอ้ยเย็นรอดได้วะ
จ้าลูกกูระเบิดกูเบิด
เอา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 
จ้ากูเบิด
กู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  ไม่ต้องไม่ต้องกูแล้ว save เลย save เลย
อ้าว
ไอ้สัน
Bir düşman kaldı.
ไอ้จ่าซัน
Boya? Tamam. İpler? Tamam. Fren?
โทษครับ
Yerinde duramam.
โทษครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย Sheriff ดีกว่า
มาดิ
เอาดิ Sheriff เปล่า
โอ้ไม่เอาละขี้เกียจละตักไม่ซื้อละ
นั่นเชลิฟของมึงไอสัตว์ที่มีจุดเก็บเสียงไงเวน
<laughs> ก็ Sheriff กูเป็นแบบเนี้ย Sheriff บ้านกูอ่ะ
Çanta yolda.
มันมึงไงเหี้ย
Yolda.
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนตรงนี้ได้ยินเสียง
นี่เหลี่ยมซิกเหลี่ยมซิกกู ใครปิด smoke วะ
กูเองคุยเลย
ขอบ
เฮ้ย
Bomba dostum yolda.
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูปีเอง
ไปไหนวะเนี่ย
<laughs> มันไม่ตีวะ เฮ้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลัง
Ciao.
เฮ้ยด้านหลังไอ้เหี้ย ด้านหลังด้านหลัง
เล่นโง่อย่าเล่นเลยเวน
Kalan son oyuncu.
เอาแต่กูฆ่าได้คิวนึงอ่ะ
ไอ้สัตว์ระวัง
เหลือคนเดียวเนี่ย
โอ้ย มึงวับโด่งๆงั้นทำไม
Spike yerleştirildi.
เอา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 
โดนละไอ้เหี้ยไม่รอดแล้ว <laughs>
จากกูนี่
อะไรวะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ยวันนี้มันเป็นวันอะไรวะ
บอลที่พ่อมึงลงตกมั้ง
<laughs> โอ้โห
มันมันมาบีกันกูไปบีบ้าง
ตาลิมบัน
Çanta yolda.
เฮ้ยเล่นเหี้ยอะไรสัตว์
เอ้ยเชี่ยขึ้นไม่ได้ไม่ต้องละ
เล่นเหี้ยอะไรสัตว์เล่นเหี้ยอะไรมึงเล่นเหี้ยอะไรฮะมึงเล่นเหี้ยอะไรเล่นเหี้ยอะไร
<laughs> มึงอะเป็นไร เออมึงอะเป็นไร
มือมันสั่นเลยมือมันสั่น
ปาระเบิดไปแล้ว
เลยบุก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 
ตาลิบัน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 
ไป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 
ไปไป ใครพุ่งหนีวะเมื่อกี้
ไปไปไปไม่ต้องไม่ต้องกดชิปแล้ว
ตาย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 เราเรากลุ่มต่อต้านอเมริกา สวยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้กูตกใจกูตกใจเฮ้ยไอ้กูแตกอ่า
Buraya bakıyorum.
เตก ใครคนนึงแล้วมาชุบเราได้ไหม
Bir düşman kaldı.
ไอ้ไข่อาร์ตกู
กูเองไงอะควายอะไร
ไอ้
ทำไมทำไมทำไม
มัน
ทำไม
มันมันไม่ไม่ไม่มีแล้วครับ
Görüş sağlıyorum.
เออ
Drone gönderiliyor.
ดูไปดูไป
เงียบปากไป
นะครับนะครับ
จำจงจำคำที่ฉันจะพูดต่อไปนี้เอาไว้นะ
ครับ
I am your father
เฮ้ยไม่ใช่ดา นี่ไม่ใช่สาวอ
ตาม
พ่อมึงไงเหี้ยไอ้ด้านหลังไอ้โง่
เอ้ย
เออ
ไอ้ครับครับครับมึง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 กดมึงกดสลับหน้าจอมาที่ดิสดิมึงดูชื่อไอ้ซันซัน
ครับ ครับครับทำไมครับ
มึงเดี๋ยวมึงดูมึงก็รู้
อ่าทำไมทำไม
ใครด่ากู
จาก
ด่ากักกักกักพ่อเนี่ย
จากา จากา
มึงมึงไปเปลี่ยนใหม่ไป ใครด่าว จากก เชื่อแรงเกิน
Patlak verecekler.
มึงลองดูชื่อใน Discord ใหม่อีกทีไอ้เหี้ย มึงลองดูชื่อกูใน Discord ใหม่อีกทีมึงจะรู้ว่าเป็นยังไง
ไม่แตกต่าง เฮ้ยเหี้ยเอ้ยกูตกใจฆ่ากูคนนึ แล้วมาชุบกูนะ เอาชุบได้เนี่ยว่ะ เอาคอปคอปหายอ่ะ คอป คอปเตอร์ คอป โล เอาคอปหาย คอป คอปเตอร์ คอปเตอร์
Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
คอปเตอร์อยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหล
Buldum.
ไม่ไหวเฮ้ย
Spike yerleştirildi.
เฮ้ย
ไม่ไหว แล้ว
Ayakta kalan son oyun.
เฮ้ยคอปเฮ้ย
อยู่ไหน
เอ้า
เอ้ครับมึงเออปากพูดดิ
คอปฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเน็ตหลุดเน็ตหลุด